หญิงรายหนึ่งตามคลิปเลยนะครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ บอยวิถีสารคามครับ วันนี้เราจะมากินก้อยเสือกันพี่น้อง ก้อยเสือก้อยเสือ ก้อยเสือพ่อแอดนะครับ ร้านกันเอง คนสารคามสิหูแจ็คดีนะครับริมคลองกับสุดคลอง นี่ เพิ่นสิมีก้อยเสือนะครับนี่มีร้านเดียวหมดสารคามมีร้านเดียวเลยนะก้อยเสือ ก้อยเสือนะครับ ลางเทื่อก็เสือแท้ลางเทื่อก็เสือปลอม ถ้าเสือแท้มันสิมันๆเนาะ ลางเทื่อก็ถือเสือปลอมมันยำยากนะครับ แซ่บเด้อพี่น้องมื้อนี้ เอานี่จักหน่อย ของคุณอุลืมไป <laughs> เลย จัดจักหน่อยนะครับเนาะ ข้าวเที่ยงแซ่บเลย เหล้าเหล็กนะครับ บ้านผมเอิ้นเหล้าเหล็กนะครับบ้านอื่นเอิ้นจังใดบ่รู้นะ ใส่หน่อย แซ่บเนี่ย นะ ตั้งหลักก่อน เดี๋ยวเห็นกล้องเลี้ยวบ่เห็นนะครับเลยหาหน้าตั้งมาอย่างนี้แหละหวดมาตั้งเดี๋ยวเห็น นี่นะแซ่บกับก้อยเนาะ สารคามนี่สิกินก้อยนี่มันต้องเหล้าขาว แซ่บ มาต่อนะครับ แซ่บตัวนี้ สดมันกันนะ ก้อยเสือโอ้ คักล่ะคักล่ะ เหงาไหม แซ่บเลย แตง เขา เรื่องน่ะ มาเด้อ พี่น้อง ก้อยเสือ สุดยอดร้อยเลือด ก้อยร้อยเลือด สอนสดเลย นะ ไปไง เผ็ด เพชรกับเพชรสมจือ ขั้นหัวเลยว่ะ เอาผ้าเจ้าไป เต้าหู้ <laughs> เต้าหู้มันหมา อันอยู่ที่ทำงานน่ะมัน อีมารวยเลยครับ อยู่บ้านมันอีเต้าหู้ ร้อยเลือดร้อยเลือด ใส่ลงไป ได้ เด้อครับมาเด้อ ให้กรุงเทพไทยได้ละ เขากินเป็นแต่แซ่บเลย นอนเบิ่งกันเลย อยากเลยบ่ดิกินอยาก ผมอยากอยู่มื้อนี้เสือแท้อยู่ <laughs> ยำมันกรอบเลย ไปแซ่บเบบ เอาแล้ว แซ่บนะ โอ้ยขมแต่ลมไปเยอะ แซ่บพี่น้องมัน <laughs> พอจะติดน้ำอ้ายบัวไล่ แซ่บๆเลยพี่น้อง ติดน้ำเหล้าอ่ะ ฮะแซ่บกว่าแซ่บๆ อีกเปกนะ หายใจดีขึ้นเนาะ กับก้อย มันต้องจังซี่ เอาเบียร์ก็บ่ได้เงินบ่ได้ต้องอย่างนี้จังสิได้ อ่ะ เดี๋ยวนะอีกเปียกนึง คันเกิน3เปียกนึงกินข้าวไปเลย แค่นี้ <laughs>
จริงๆมันเป็นเรียลิตี้เนาะ รสชาติความแซ่บ ไปที่กำลังหาตัวช่วยในการดูแลสุขภาพ เดียวกันนะคะ
ได้การได้การ โอ้ยก้อยเสือมาก้อยเสือพ่อแอดมา พ่อแอดกันเอง ริมคลองนะครับสารคามมาสารคามเจอกันอยู่นี่ละ สิ้นงัว ก้อยเสือ สาวราชภัฏเพียบ จนนี่บ่เพียบดอกมันโควิด ขายกับบ่ค่อยดีหรอก แล้วก็ไป เอาไป แบบ เดี๋ยวขันมาเรื่องเขามีงาน มีค่าโค้งค่าอย่าง เราจะพาไป เอา ไปแล้ว แก้วจุงมาก มันท่านขาดแก้วจุงมากแล้วใส่เข้าไปในขันยำมะขัน ลงคอตอนหนึ่งอยู่ในปากตอนหนึ่งนะห้าออก <laughs> เอาลองมือนะ ยอด สมอย่างเลย แซ่บ เลือกเล่นขอนแก่น ต้องหลอก
วันนี้แถมฟรีเลยครับ6 ขวด 6 เดือน
ผักกาดเฮียง ผักกาดเฮียง วาซาบิประเทศลาวเอิ้นภาคอีสาน ของไทยนะ เอาไป ข้าควาง เอาเก็บเข้าไป กระเทียมหนึ่งกระเทียม ไว้อากาศ ภาคอีสานประเทศไทยนะ พี่น้อง ตอนแรก แป๊บนึง กินคำใหญ่หลายมันแข็ง ตัดเครื่องหน่อย ปรุงเข้าไป อ่ะ แต่ลม เห็นแต่หมู่เขาเจ้ากินตอนยังไง ก็อยากน้ำเขาเจ้าอยู่หรอกเนาะ แต่ว่ามันตอนไงปวดว่ะ ถ้าพี่อีดวงล่างพวกใดเขาเจ้ากินกันหนึ่ง ตับบัสัน คำห้าบุกตูม มันเป็นแต่แสบอีเลย แต่เขาเจ้าไปซื้อน่ะมัน ลงทุนสูงเด้ สารคามตัวนี้320 บาทนะครับทิ้งวัวนะ ตับไม่ได้ใหญ่นะตับเขาก็ให้แค่ซอด2 นิ้วนะ ไม่ได้ให้เยอะถึงขนาดนั้น พวกก็เจ้าเสียนไงพระเจ้า สั่ง แต่เงินหลายเอานี่ละเอานี่ละกันเองเนี่ย กินไหนกัน ซื้อมาหลายก็เหลือ จำน้ำ เปิดแล้ว โอ้ยใส่นี่เข้าไปนักเล่นขอนแก่นเนี่ยเปิดแล้ว กินเราเป็นยา สุราเป็นประโยชน์ ที่เราก้อนเขาให้ท้องใส่มันหูโต ใส่เข้าไปปั๊บ ที่กระตือกหดยาว <laughs> ว่างเมืองเราตือกเราขาว เอา ใส่เข้าไป เบิ่งแต่คลิปอัน ไอ้โตโต้ดูไรอ่ะ แล้วนี่เอิ้นบอกพริกบ้าบอกเพชรอ่ะเอิ้นบอกเพชรเพชรส้มจือ โหระพาสรรพคุณคือขับพยาธิ ขับมันลงอ่ะ ว่า มันเลยติดกระดูกเลย เสียห้องเลย กระดูกอ่อน เสือแท้อยู่ ยำติดกระดูกนั่นนึง ได้ วันนี้ก็ไปสั่งเพิ่นว่า ก้อยเสือแท้ให้แหน่เด้อ เอามันติดกระดูกอย่างน้อยน่ะมันจังแท้ มันแท้ก็เอาแต่หางมันน่ะหย่ำยากหลายอื่นลงคอก็ติด อันนี้ได้อยู่นี่
อยากจะนั่งทำท่านี้ค่ะ
เวลาไปกินนั่น ด่านพลอยไปเล่นอยู่หรอก ประเทศลาวเนาะ เจ็บนั่นอยู่ช่วงนี้โควิดไปบ่ได้หรอก อยากไปอยู่ กินเลือดแปลงกันนะ การเริ่ม ครับครับ ได้ เจ้างูมันกินเป็นมะกวาง โอ้ ครับ วิ่นมองเลยสองโบก อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ขึ้นมาแล้วล่ะ แต่ถ้ามีละเบิ้ง โดนหลายมันสิเบื่อเนาะ เดี๋ยวกันนะ ค้ำกันนะ เดี๋ยวค้ำกันนะ กระดูก อ่ะ เดี๋ยวมานะครับ